ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆพูดจากใจนะฝ้ายเป็นตัวที่ฝ้ายชอบ ส่วนตัวนี้เนี่ยเรื่องความติดทนเนี่ยฝ้ายยกให้เลยนางเอกเท่านั้นกลิ่นนี้เลยนะคะ คนดูอวยเยอะชอบเยอะอะไรเงี้ยเป็นการตลาดหรือเปล่ากลิ่นก็เปลี่ยนนะไม่ได้เหมือนนะ <laughs> มันไม่ได้มีแค่สีแดงนะที่ควรจะลองมีอีกหลายๆสีที่แบบต้องลอง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอไฟครั้งนะคะ วันนี้นะคะมาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องมากับบ้านน้ำหอมจากแบรนด์ Giorgio Armani นะคะตระกูลSiนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็คือ request ไฟมาเยอะมากๆก็แบบ
พี่ฝ้ายทำรวมกลิ่นน้ำหอมบ้านนี้หน่อย เห็นเขามีแบบหลายสีมาก เห็นขวดเหมือนกัน เป็นยังไง แตกต่างกันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะไฟก็ได้รวบรวมนะคะที่ไฟมีทั้งหมดนะคะ7กลิ่นนะคะมารีวิวกันค่ะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะลุคไหนควรใช้กลิ่นไหนหรือว่าใครชอบน้ำหอมโทนประมาณนี้ใช้สีไหนดีนะคะก็วันนี้นะคะมาติดตามกันได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวไฟขอเริ่มที่ตัวแรกของบ้านเขาซึ่งไฟมีเป็นไซส์มินิของเขาแล้วกันนะคะคือเจ้า Si ตัวนี้เป็นรุ่น EDT นะคะ Si Eau de Toilette นะคะก็จะเป็นฝาสีขาวแบบนี้นะคะความจริงเขามีขวดใหญ่แต่ว่าที่ไฟเนี่ยไม่มีไฟมีแต่ขวดไซส์มินิแบบนี้นะคะถามว่าตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆพูดจากใจนะไฟเป็นตัวที่ไฟชอบสีขวดเขาที่สุดอะคือฝาเขาแบบ มันเป็นขาวแบบขาวครีมครีมขาวงาช้างอะดูผู้ดีมากอะแล้วก็แบบเหมือนอยู่ในขวดใสๆอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความเป็นขวดเล็กด้วยแหละมันก็น่าเอ็นดูอะไรเงี้ยนี่คือไซส์มินินะคะเป็น 7 ml นะคะก็ถ้าเกิดเทียบกับขวดใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นไซส์ 100 ml นะคะคือต่างกันลิบลับนะคะก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวกลิ่นกันนะคะคือเคยมีประวัติการใช้งานมาแล้วอะก็เลยแบบจะเล่าได้คร่าวๆประมาณนึงเอาจริงๆก็ทุกตัวเล่าได้หมดอะเพราะว่าก็ใช้มาหมดแล้วจริงๆนะคะไม่ได้แค่แบบมาตั้งแล้วก็พูดอะไรเงี้ยคือจะเล่าว่าเจ้าน้ำหอมในบ้านนี้เนี่ยด้วยกลิ่นของเขาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีชมพูอ่อนสีใสสีดำหรือว่าสีแบบน้ำตาลที่ออกมาใหม่ล่าสุดนี้นะคะกลิ่นหลักๆของเขาเลยอะคือกลิ่นของผล blackcurrant ที่เป็นลูกดำๆอะเป็นหวานแบบความหวานหวานนะคะแต่ว่าจะเป็นหวานผลไม้นะไม่ใช่หวานขนมจะเป็นหวานหวานฉ่ำๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยชื่อเขาเนี่ยคือ si EDT เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นกลิ่นที่บางที่สุดมีความแบบเบา light สุดอะไรอย่างเงี้ยออก light floral หน่อยแต่ว่าก็ยังจะเป็นโทนแบบโทนความหวานฉ่ำๆอยู่ดีกลิ่นนี้ตอนแรกที่ออกมานะคะฝ้ายรู้สึกว่ามันอะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงแต่จากที่ฝ้ายเคยใช้มานะสักพักนึงอ่ะเขาจะเริ่มทิ้งตัวเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นของผลไม้บางๆคือมีความแบบนวลนวลนัวหอมแบบน่ารักนะคะตอนนี้เริ่ม dry down ลงมานิดนึงละอันนี้คือแป๊บเดียวเองนะแต่กลิ่นเขาค่อนข้างแบบจางลงเร็วมากๆอะแต่ถามว่าหายไปไหมก็ไม่หายนะคะก็ติดผิวหอมอ่อนๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณชอบเจ้า si edp อะหรือว่ารุ่นที่เป็นรุ่น original ของเขาอะรู้สึกว่ามันเข้มไปอะก็มาลองเจ้าตัว EDT เนี่ยน่าจะ love เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดตัวนี้กันต่อเนาะเราพูดเจ้า EDT อยู่นะคะซึ่ง รวมๆตัวนี้นะคะ ถ้าถามว่าแบบพี่ฝ้ายตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ยินคนรีวิวเลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าเกิดชอบตระกูลบ้านสีอะตัวเนี้ย work ไหมเห็นเขาค่อนข้างแบบเงียบๆกระแสเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นตัวที่แบบถ้าใครชอบน้ำหอมโทนแบบ fruity floral แต่ว่าเน้นความแบบหวานฉ่ำๆคือได้ฉ่ำถึงใจจริงๆเลยนะแบรนด์บ้านเนี่ยคือฉ่ำมากฉ่ำแบบ มันฉ่ำจริงๆอ่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ตัวที่บางที่สุดในตระกูลนี้คือแบบไม่แรงเลย ไฟ confirm ว่ากลิ่นนี้เนี่ยยิ่งทิ้งท้ายนานๆนะกลิ่นก็จะยิ่งแบบมีความสดชื่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนปิดท้ายก็คือแบบนวลมากติดผิวดีมากๆ เหมาะกับเด็กๆใช้ได้ ถ้าเกิดถามว่าพี่ตัวสีแดงเนี่ยเด็กๆชอบมาถามไฟเยอะว่าแบบพี่สีแดงอ่ะฉีดไปโรงเรียนได้ไหมไฟก็จะแบบหุยกลิ่นมันลุกโตไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นดูแบบเหมาะกับแบบทำงานขึ้นไปอ่ะ เอาจริงๆมหาลัยอ่ะก็ได้ แต่คุณก็ต้องเป็นสาวมหาลัยที่แบบแซ่บอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสาวมหาลัยแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นนี้ก็ดูไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเกิดถามว่าแบบยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตัว EDT อ่ะใช้ได้เลยนะ แม้เขาจะเป็น EDT นะ ตัวนี้ก็ทนนะคะ EDT ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่2นะคะ ไฟก็จะไปตามลำดับกลิ่นที่ไฟแบบนึกภาพออกนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ตัวนี้คือ si edp เลยนะคะ เป็นน้ำรุ่นสีเหลืองนะคะ เห็นไหมอ่ะสีเหลืองแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นน้ำหอมที่แบบอยู่มานานมากๆแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนพูดถึงก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็พอมาเจอเจ้าสีแดงก็คือแบบ สีแดงก็คือกินพื้นที่สื่อไปเลยจ้า แต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คนก็คือจะเอามาเทียบกันอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนตัวไฟเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ไฟรู้สึกว่ามันมีความหวานแบบมาก คือมีความเข้มของกลิ่นแบบแน่นมากๆนะคะ แม้ว่าจะเป็นแค่ EDP นะ ไม่ใช่แบบ Intense ไม่ใช่แบบ Perfume อะไรเงี้ย ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างเข้มมากๆในสเปรย์แรกนะคะ คือก็ยังเป็นกลิ่นของผล blackcurrant อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีกลิ่นของแบบพวกกุหลาบปนเข้ามา คือจะยิ่งมีความแบบฟุ้ง ความแน่น เพราะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบพอฉีดแล้วติดตัว จะฟุ้งมากแน่นมากนะคะ มีความแบบ ได้น้ำหอมความฟุ้งจริงๆ แบบชิงแบบพื้นที่ area รอบข้างทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความหวานผู้หญิงมากๆ แต่ว่าก็คือจะไม่ได้หวานเกินไป เขาเน้นความหวานฉ่ำอะอย่างที่ฝ้ายรู้สึกก็แบบตระกูลบ้านเนี้ยจะเน้นความฉ่ำๆ ได้ความฉ่ำ ได้ความแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงแบบสวยฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นของแบบมีความ woody นิดนึงด้วยนะ จากตัวแรกที่เขาจะไม่มีนะคะ จะเป็นแบบ light floral แบบ chypre อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะมีความแบบ woody ขึ้นมา มีความหนักๆ แน่นๆ ขึ้นมาหน่อย ก็ลุคนี้นะคะที่นึกออกนะคะ คือเป็นสาวมั่น แบบเป็นผู้หญิงแบบสาวมั่นไปถึงขั้นเท่ แต่ก็จะไม่ใช่แบบเท่แบบ boy ๆนะ คือมีความเท่แบบสมมตินึกถึงผู้หญิงแบบใส่สูทนึกออกปะใส่สูทใส่ส้นสูงอะไรเงี้ย คือมีความมั่นใจตัวเองมากๆ ส่วนตัวนี้เนี่ยเรื่องความติดทนเนี่ยไฟยกให้เลย เป็น EDP ที่ติดทนมากๆ กลิ่นเนี่ยคือมันฟุ้งมาตลอดเลยนะ มีความแบบมันหอมหวานหวานผล blackcurrant เข้ม ดีนะคะ เป็นทางการก็ได้นะคะ ฉีดไปทำงานตัวนี้เพื่อว่าได้แบบได้ดูภูมิฐานดี เป็นคนแบบมีพลังกายพลังใจในการจะทำงานแล้วก็สวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขอไปตัวที่ 3 ต่อไปเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวสีชมพูอ่อน ชมพูนมนมตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือน้อง si fiori นะคะ ตามชื่อคือ fiori นะคะ เป็น EDP นะคะ Eau de Parfum นะคะ ก็จะเป็นขวดสีแบบ นมนมชมพูครีมครีมแบบนี้หน่อยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีพรีเซนเตอร์ของคนไทยเนี่ยเป็นคุณแอปทักษะออนนะคะฝ้ายรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้าง represent ความเป็นสาวแบบคุณแอปมากๆอะ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบไม่พูดคำหยาบอะ คือแบบสวยแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นกลิ่นที่ฝ้ายฉีดไม่ค่อยบ่อยนะ เพราะว่ารู้สึกว่า feel เราไม่ใช่คนแบบนั้นอะไรเงี้ย กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเลยอะคือจะมีความแบบ นุ่มแป้งๆออกแบบวานิลา musky powdery หน่อย แต่ว่าก็ยังจะมีความแบบหวานฉ่ำๆของผล blackcurrant อยู่ดีนะ ก็คือจะไม่หายไปไหนนะคะ แต่แค่ว่าจะออกแบบแป้งขึ้น ออกวานิลามากขึ้นไฟฉีดอะไม่เข้าเลยนะ คือที่ฝ้ายซื้อมาเพราะว่าอยากรู้ไงว่าแบบมันเป็นยังไง แต่พอได้มาก็แบบไม่เข้ากับเราเลยวะนี่คือแบบยังเต็มขวดอยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้ฉีดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าหอมไหมหอมนะคะ แต่แค่ว่าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายอะไม่ได้กุลสตรีอะไรเบอร์นั้นอะไรเงี้ย ฉีดไปเข้าวัดทำบุญได้นะแบบช่วยคลามให้จิตใจเราสงบขึ้น นางเอกเท่านั้นกลิ่นนี้เลยนะคะ มีความแบบหอมฟุ้ง powdery วานิลาอะไรเงี้ย ก็อ่ะเรียกว่ากลิ่นนางเอกแล้วกันนะคะตัวนี้ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ทุกคนเนี่ยก็คือแบบพูดถึงกันเยอะมากๆนะคะฝ้ายขอพูดพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าฝ้ายเคยพูดเขามาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวสีแดง si passione edp นะคะ แล้วก็ si passione intense นะคะ ก็คือความแตกต่างที่เห็นนะคะ ก็คือก้นเขาจะใสๆเอา EDP นะคะ แล้วก็ตัว intense เนี่ยก้นเขาจะเป็นแดงๆ ไล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะ ซึ่ง2ตัวนี้ถามว่าทำไมเขาถึงดัง ทำไมเขาถึงแบบคนพูดถึงเยอะ ทำไมเขาถึงแบบดูขายดี คนดูอวยเยอะชอบเยอะอะไรเงี้ย เป็นการตลาดหรือเปล่า หรือว่าหอมจริงๆอะไรอย่างงี้นะคะ คือส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมือนเป็นกลิ่นทำออกมาเพื่อให้เป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านของผู้หญิงอะ่ะ คือมันมีความแบบคุณจะเรียบร้อยก็ได้ คุณจะเท่ก็ได้ คุณจะห้าว คุณจะลุยได้หมดเลยอะแต่ว่ามันก็จะออกในสายหวานอยู่ดีนะ ซึ่งก็จะมีความสดใสขึ้นมาจากเจ้าตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่จะเน้นแบบหุยฉ่ำจริงๆ หวานแน่นๆ ตึงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะแบบสดใสขึ้นอะไรเงี้ย คล้ายๆกันแต่ก็สดใสขึ้นนะคะ มันไม่ได้หนักจนเกินไปอย่างตัวเนี้ยฉีดเนี่ยกลิ่นยังแบบแน่นอยู่ที่ข้อมือนะที่ไปฉีดเมื่อกี้จำได้ปะ ยังแน่นอยู่เลยอะอันเนี้ยคือฉีดมันก็แบบเบาๆนวลๆอะข้อเสียเขาอะก็เลยแบบติดไม่ค่อยทนแบรนด์เลยตอบโจทย์ด้วยการ ใครอยากได้เข้มๆขึ้นมาหน่อยก็เลยทำ Intense ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่ฝ้ายเคยรีวิวไปนะคะ ความแตกต่าง2ตัวนี้เนี่ยคือส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายมันใกล้เคียงกันมากๆเลยแค่ตัวนี้ก็จะเข้มขึ้นแล้วก็หวานชัดขึ้นนะคะ แต่ว่า มันแบบมันก็ใกล้กันมากเลยอะคือใครแบบชอบตัวนี้อยากได้เข้มขึ้นคุณก็แค่ไปจัดตัวนี้แค่นั้นเองอะซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยฝ้ายก็จะพูดไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าฝ้ายเคยรีวิวเขาไปแล้วแบบเต็มๆไปแล้วในคลิปของเขาเลยนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์กันเอาไว้นะคะใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะส่วนอีก2ตัวสุดท้ายนะคะที่ก็เป็นตัวที่แบบเอ้ยชื่อมันเหมือนกันเลยมันต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้นะก็คือเป็นเจ้าตัว si edp Intense ขวดสีดำนี้นะคะแล้วก็จะเป็น si edp Intense แต่ว่าจะเป็นขวดสีใสและน้ำสีน้ำตาลนี่นะคะแบบนี้แตกต่างกันแบบนี้นะคะแต่ว่าชื่อเดียวกันนะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผลิตในปี 2014 นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งผลิตมาในปี 2021 นี้เองค่ะเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เขาเลยนะคะถามว่าความแตกต่างของ2ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือตัวนี้ในร่างใหม่ที่อัปเกรดขึ้นนะคะก็คือตัวนี้เป็นแบบเหมือนเป็นร่างเดิมอันนี้ก็คือผ่านโรงพยาบาลเกาหลีมาฟุบอ่ะเป็นตัวนี้นะคะถามว่าความแตกต่างนะคะอัปเกรดกันแค่เปลี่ยน packaging หรือเปล่าหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะคะส่วนตัวไพ่ว่าแตกต่างกันค่ะไม่เหมือนเลยนะคะคือแบบมีความแตกต่างเทียบได้อะไม่ได้แบบอุ๊ยพี่มันก็คล้ายๆกันแหละอะไรเงี้ยไม่อันเนี้ยต่างพูดถึงเจ้าสีดำก่อนละกัน คือตัวเนี้ย มันหวานเข้มทนตึ้งมาก แบบ เข้มมากๆเลยอะแต่ว่าไม่ฉุนนะมีความหวานฉ่ำแต่แบบมันดมก็แบบไม่ได้แสบจมูกอะ ยังสูดได้เต็มจมูกอยู่อะ <laughs> แล้วมันเป็น intense อะมีความติดทนกับพวกนี้ไหมเล่าให้ฟังประสบการณ์นะคะอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเทียบกันในสาย EDP เพราะนี่ก็คือสี EDP ใช่ปะอันนี้คือสี EDP Intense ใช่ไหมตัวเนี้ยตอนที่ฉีดไปอะครั้งแรกที่เขาฉีดติดผิวเนี่ย ฟุ้งมากแบบ ฟุ้งมาก ให้แบบ 4-6 ชั่วโมงในการฟุ้งคือยังฟุ้งอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกที่ฉีดเนี่ยก็คือแบบกลิ่นมันก็จะแน่นอะไรเงี้ยแต่มันก็จะแน่นเรื่อยๆนะมันจะไม่ได้ฟุ้งแบบเวอร์วังอะไรมากอะไรเงี้ยก็คือได้กลิ่นหอมเรื่อยๆแล้วก็นานมันอยู่ได้นานกว่านะคะมันติดผิวมากกว่าจริงๆโอเคเอาละมาอีกตัวนี้นะคะคือตัวใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นน้ำหอมที่ทาง Giorgio Armani Thailand นะคะเป็นแบรนด์แม่เขาเลยนะคะส่งมาให้ฝ้ายนะคะแบบให้ฝ้ายลองใช้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ค่อยมีน้ำหอมแบบทางแบรนด์แม่ใจดีส่งมาให้ฝ้ายเท่าไหร่นะคะก็ขอบคุณ Giorgio Armani Thailand นะคะเป็นขวดนี้นะคะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยฝ้ายซื้อเองนะคะซึ่งก็เขาก็บอกว่ามาให้ฝ้ายลองดมดูอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบก็บอกต่อกันนะคะก็อยากจะให้รีวิวให้ครบทุกตัวที่ฝ้ายมีอะไรเงี้ยฝ้ายก็แบบโอเคเดี๋ยวฝ้ายจะรีวิวให้ฟังค่ะแต่ฝ้ายก็จะรีวิวตามแบบความรู้สึกที่ฝ้ายมีกับเขาจริงๆนะอะไรเงี้ยนี่ตรงไหนยังไม่ได้ฉีดบ้างวะเนี่ยตรงนี้ละกัน ตัวนี้เนี่ยฝ้ายว่าเขาจะมีความฉ่ำน้อยลงอันเนี้ยจะฉ่ำแบบฉ่ำอันเนี้ยเหมือนจะตัดความฉ่ำน้อยลงเป็นเน้นสดชื่นมากขึ้นซึ่งจากการลองฉีดนะเทียบนะคะระหว่างเจ้าตัวรุ่นเก่านะคะกับรุ่นใหม่นะคะตัวรุ่นใหม่เนี่ยชัดเจนเลยนะคะกลิ่นวานิลาเขาหายไปตัวรุ่นเก่าเนี่ยจะมีเหมือนแบบกลิ่นของ fruity คือ blackcurrant ปนกับวานิลาอยู่นะคะก็จะมีความฉ่ำๆนวลๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ย วานิลาเขาหายไป แล้วก็กลิ่นเหมือนแบบโทนสดชื่นนะหายไปด้วยนะแบบส้มแมนดารินอะไรเงี้ยที่มีอยู่เงี้ยก็หายไปด้วยนะเหมือนจะมีแต่ความแบบความเข้มๆของ blackcurrant เน้นพวกโทนแบบ amber อัมพันอะไรเงี้ย ก็ตัวเนี้ยก็คือจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากตัวเก่าที่เป็นแบบ fruity นะคะมากๆเลยนะคะถามว่าแบบ ทำไมถึงใช้ชื่อเดิมมาในความจริงกลิ่นค่อนข้างเปลี่ยนนะเราก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวความเห็นไปนะถ้าถามว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงอะว่าตัวเนี้ยมีความแบบจุยซี่ฉ่ำๆมากกว่าตัวเนี้ยมันจะมีความแห้งมีความ woody กว่าแต่ถามว่าติดทนเหมือนกันไหมทนทั้งคู่นะคะได้กลิ่นของความแบบ ความฟุ้งออกมาตลอดแต่ว่าเป็นความฟุ้งที่ต่างกันอันเนี้ยฟุ้งแบบจุยซี่อ่ะฟุ้งแบบฉ่ำๆอันเนี้ยฟุ้งแบบ woody หน่อยๆ blackcurrant นิดๆแต่ส่วนตัวเรานะเรายังชอบตัวเดิมมากกว่าไม่รู้ดิอันนี้คือความเห็นส่วนตัวไฟนะไฟก็รู้สึกก็แบบไฟชอบความหวานหวานฉ่ำๆด้วยมั้งด้วยความเป็นสีอ่ะมันก็คือจะมีความหวานหวานฉ่ำๆภาพรวมนะคะของทุกตัวในแบรนด์นี้ก็คือเน้นความฉ่ำ blackcurrant ทุกตัวเลยนะคะถ้าให้ไฟเลือกนะคะถามว่าไฟชอบตัวไหน ที่สุดนะคะที่แบบอุ๊ยแบบชอบจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับจริตของฝ้ายเองอะไรเงี้ยฝ้ายยังชอบตัว si passione สีแดงที่สุดนะคือแบบก็เป็นตัวที่แบบค่อนข้าง mass คนชอบเยอะคนรีวิวเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบมันเหมาะกับความเป็นฝ้ายด้วยมั้งคือเป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่แบบ alert alert หน่อยอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเดียวอะฝ้ายไม่จะใส่เดรสก็ได้จะใส่เสื้อยืดก็ได้จะใส่แบบอะไรก็ได้คือแบบมันไม่ได้แบบ keep เอาไว้ว่าต้องเป็นแบบเป็นอย่างอันเนี้ยอาจจะแบบเป็นนางเอกจนเกินไปก็ไม่ใช่เรานึกออกปะอันเนี้ยมันดูแบบ มันดูได้หลายหลายลุคแล้วก็สดใสเป็นกลิ่นกุหลาบวานิลาที่แบบ ชอบอะเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อและแม้ว่าเขาอาจจะไม่ทนมากนะก็รู้สึกก็แบบประมาณนี้ดีแล้วอย่าไปเข้มมากเลยเพราะว่าอากาศประเทศไทยอะมันร้อนถ้าเกิดแบบเข้มมากหนักไปเนี่ยก็จะปวดหัวเอานะคะเนี่ยฉีดติดผิวไว้ก็คือแบบก็ยังหอมไม่เรื่อยนะหอมหน้าฟัดแบบเป็นผู้หญิงแบบตัวหอมโรแมนติกกลิ่นแบบนึกออกปะกุหลาบปนวานิลามันจะดีแค่ไหนอะก็ฝ้ายก็รีวิวคร่าวๆให้ประมาณนี้นะคะก็ลองดูนะคะว่าตัวเองจะแบบเหมาะกับตัวไหนอย่างนี้นะคะก็สอบถามกันมาคุยกันเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะวันนี้ก็ขอไปก่อนละกันนะคะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ